และนี่คือข้าวปลิดวิญญาณหมูแดงหอมๆไข่แดงเยิ้มๆจากร้านช้อนหมูกรอบชาชูเขาจะเป็นร้านที่มีทั้งหมูแดงและหมูกรอบชาชูนำมาทำเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงปลิดวิญญาณข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือบะหมี่ผัดกะเพราหมูชาชูเซตรวมหมูต่างๆและปิดท้ายด้วยต้มยำหม้อไฟทะเลยกร้าน
ข้าวปลิดวิญญาณโคตรน่ากินอันนี้ผมสั่งมาเป็นหมูสามชั้นหมูแดงนะแล้วก็มีไข่เป็ดแบบเยิ้มๆเออ อืมตัวหมูแดงที่นี่ออกหวานๆแล้วจะมีความหอมความไหม้อะมันจะมีกลิ่นแบบสโมกขึ้นมาหมูแดงถือว่าดีนุ่มหอมหวานนะทางร้านเขามีน้ำจิ้มมาเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำมันพริกมันน่าจะคู่กับหมูแดงเข้ากับหมูแดง อืมอืมน้ำมันพริกที่นี่พอกินแล้วมันตัดความเลี่ยนของหมูสามชั้นได้ดีมันจะมีความเผ็ดเหมือนเขาใส่ไอ้เนี่ยเต้าเจี้ยวมันจะมีความหอมๆไม่แน่ใจนะเต้าเจี้ยวหรือขิงนี่แหละที่มันจะมีความหอมๆตัวน้ำมันพริกอ่ะกินคู่กับหมูแดงอร่อยและทีเด็ดของเราเขามีไข่แดงมาให้เจาะไข่แดงครับผมแล้วเราก็ ราดลงตัวหมู ช้อนขึ้นมา อืม อืมปลิดวิญญาณของแท้ โคตรดีหรือถ้าใครไม่ชอบกินหมูแดงแบบสามชั้นนี่
และสำหรับใครที่อยากมาลองกินหมูกรอบชาชูร้านช้อนร้านเขาจะอยู่ทาวน์อินทาวน์เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้บอกเลยครับใครที่รักหมูกรอบไม่ควรพลาด